กูอยู่กับลุงพลกูเต้นเต่างอยไอสัตว์ทำไมมึงต้องงงกูตาลอยไอสัตว์ขนาดกูเฟี้ยวมันยังจ้องจะกัดนี่กูสับมึงหมัดเดียวทำไมพวกมึงหลับคอส่วนที่มาซ้ายกูไม่ค่อยถนัดกูมีแค่ปืนแก๊ป
ก็ต้องขอสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้คุณอยู่กับช่อง GGK Gamer นะครับตอนนี้เราก็อยู่ในเซิร์ฟที่มีชื่อว่า ChaThai OF LIFE นะครับผมก็เป็นเซิร์ฟ GTA ที่เปิดมานานแล้วเหมือนกันนะครับผม ก็ยังไม่ได้เปิดใหม่นะครับตอนนี้ผมก็เข้ามาอยู่ในเซิร์ฟกันแล้วนะครับผมนี่นะครับก็ประมาณนี้เลยนะครับ จุดเกิดเด็กใหม่ของชาไทยก็จะอยู่ตรงนี้เลยนะครับผมตรงนี้ก็จะมีพนักงานแจกของขวัญนะครับก็กดกระโดดไปเลย นี่นะครับก็รับมาแล้วนะครับ คุณได้รับเวล2แล้วก็ เงินอีก 2,000 นะครับแล้วก็ได้รับ VIP 1 ฟรีด้วยนะครับผม30 วันเลยนะแล้วก็สามารถทับ VIP 1 เพื่อใช้งานได้นะครับแล้วก็หากมีอะไรก็ติดต่อแอดฟุกได้เลยนะครับผมนี่ก็ประมาณนี้เลยนะครับตรงนี้คืออะไรอ่ะ จุดรับของตามเลเวลนะครับผมเดี๋ยวเราจะลองดูนะครับ นี่นะครับผมก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับจุดรับของตามเลเวลนะครับก็จะมีเวล5นะครับผม เวล5จะได้เงินมา 200,000 นะครับเวล10ก็ 400,000 จนไปถึงเวล99นะครับผมได้เงิน8ล้านเลยนะครับแล้วก็กล่องอีกนะครับ กล่องลึกลับอีก150กล่องนะครับผมนี่เลยนะครับ โอ้โหก็เยอะเหมือนกันนะครับ นี่นะครับผมก็ประมาณนี้อันนั้นอะไรอ่ะเดี๋ยวขอเดินไปดูนะครับผม อะไรเอ่ย ร้านค้าเช่ารถเด็กใหม่นะครับผมโอ้โห ใช่ไหมใช่เช่ารถเด็กใหม่ไหม ร้านค้าเช่ารถ เพื่อทำการซื้อรถส่วนตัวอ๋อ ไหนๆแล้วมันเช่ายังไงอ่ะกด N หรือเปล่า ต้องพิมพ์อะไรหรือเปล่าครับผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับไม่แน่ใจเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าแอดมินได้ให้ point ผมมานะครับผม500 point นะถ้าจะไม่ผิดก็กด Y นะครับผมเพื่อดูของนะในตัว นี่นะครับผมกด Y นะครับแล้วก็ กล่องครับปืนเหรอ กล่องครับปืนอะไรดูก่อนนะครับไม่เห็นมีอะไรขึ้นเลย อ๋อนี่นะครับก็จะเป็นกล่องขึ้นมาแบบนี้แล้วเราจะเปิดมันยังไงอ๋อให้กดตีนะครับผมเฮ้ยโคตรโคตรเฟี้ยวเลยครับผมระบบ ค้าปืนนะครับเดี๋ยวเลือกไปดู สลับมือนะครับก็จะใช้เหล็ก50แล้วก็อะไรใช้ไม้อีก50แล้วก็เงินอีก50 50K นะครับผมหรือ50,000นะ นี่นะครับก็ประมาณนี้เลย โอ้โหก็ดีกันนะไหนดูอีกอันหนึ่ง สู้กับการค้าปืนนะครับอ๋อ แล้วก็อะไรต่อครับผมไหนดูวายต่อดิ การจัดการไอเทมตัวละครของฉัน เรียกอาวุธส่วนตัวร้านค้า donate นะครับผมเดี๋ยวลองดูนะ แล้วก็ดู รถ donate นะครับ รถ donate นี่โอ้โหถูกจังเลย NRG 500 นี่แค่20 point เองนะครับแล้วก็อะไรก็ไม่รู้อีก โอ้โหโคตรถูกเลยนะครับผมเซิร์ฟนี้รถ donate ไหนดู VIP ก่อนนะครับผม VIP นี่ก็จะ ไหนดูดิ VP มี VP 1 ถึง 3 นะผมก็ราคาก็ไม่แพงมากนะครับเราจะซื้อ VP 3 ให้ดูนะครับผม นี่ครับแล้วก็ซื้อ VP 3 เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็อะไรอีกอันหนึ่งอ่ะ ซื้อกระเป๋าอาชีพเหรอมันคืออะไรครับผม ซื้อแบบ point แล้วก็ซื้อแบบเงินเขียวเดี๋ยวดูแบบซื้อแบบ point ก่อนนะครับ ซื้อแบบ point กระเป๋าอาชีพเลเวล1แจกให้แล้วกระเป๋าเลเวล เฮ้ยกระเป๋าอาชีพเลเวล2 50 point ผมก็ไม่ค่อยรู้เรื่องสักเท่าไหร่นะครับผมเดี๋ยวขอซื้อรถ donate สักคันนะครับ เดี๋ยวจะขับไปทำงาน เอา NRG 500 มาหนึ่งคันนะครับผม แล้วก็เรียกรถตรงไหนเอ่ย กล่องค้าปืน กระเป๋าเก็บของ donate NRG 500 นี่นะครับผมโอ้โห รถ donate นี่อย่างถูกเลยนะครับก็ใครที่สนใจจะมาเล่นเซิร์ฟนี้ก็เล่นได้นะครับผมลิงก์โหลดใต้ล่างคลิปนะครับแล้วก็มีวิธีการสอนโหลดด้วยเดี๋ยวจะสอนโหลดท้ายคลิปนะ เดี๋ยวดูอาชีพหน่อยก่อนนะครับผมทับ GPS นะ ทับผิดขออภัยนะครับ GPS นะครับผม นี่ครับอาชีพถูกกฎหมายก็จะมีประมาณนี้นะครับผมก็ไม่ได้ขึ้นเป็นตัวเลขนะครับแต่งานนี่ไม่ซ้ำเซิร์ฟอื่นนะครับผมมีแต่งานใหม่ๆเลยนะเนี่ย ดูสิครับผมโอ้โห อย่างเท่เลยนะครับ เดี๋ยวดูอาชีพผิดกฎหมายกันบ้างนะครับผม อาชีพผิดกฎหมายก็จะมีงาน1 2 3 4นะครับมี4งานนะครับผมก็เพิ่ง ทำอะไรใหม่มั้งครับผมก็ไม่รู้นะเราจะขอพาทุกคนไปเล่นอาชีพสักหนึ่งอาชีพนะครับผมเพื่อให้ทุกคนได้ดูกัน เอาเป็นอาชีพถูกกฎหมายก็แล้วกันนะครับผม แล้วเราจะเลือกอาชีพที่มันทำง่ายๆนะครับรีดนมวัวนะครับผมนี่ครับกดไปเลย นี่ครับก็จะขึ้นในแผนที่นะอยู่ตรงไหนเอ่ย เดี๋ยวดูแป๊บนี่นะครับผมก็อยู่ไกลเหมือนกันนะเนี่ยแต่ก็ไม่ไกลสักเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวจะพาทุกคนไปกันเลยนะครับตรงรีดนมวัวนะครับผม นี่ครับผมโอ้โห รถถูกนี่มันแรงแบบนี้นี่เองนะครับผม เดี๋ยวขอพาทุกคนไปเจอกันเลยอ้าวทางตัน ก็โอเคครับตอนนี้เราก็พากันมาถึงที่ตรงนี้แล้วนะครับผมก็ ตรงรีดนมวัวนะครับนี่เลยนะครับผมก็ไม่เคยทำนะครับผมมันทำยังไงรีดนมวัว เดี๋ยวจะพาทุกคนมาลองทำดูนะครับ ก็วิ่งมาตรงนี้นะครับ คนดูแลฟาร์มวัวนะครับผมก็กดกระโดดนะครับ ค่าสมัคร 1,000 บาทเลยนะครับผมก็ผมมีเงินกี่บาทเนี่ยมีอยู่ 3,000 นะครับผมก็กดไปเลยนะครับ นี่นะครับผมเราก็ได้สมัครงานแล้วนะครับแล้วก็มีอะไรอีกเนี่ยเดี๋ยวดูแป๊บนะครับ ออกจากงานขายนมวัวที่ตลาดนะครับอ๋อ แล้วก็เดินมาตรงนี้หรือเปล่านะครับแล้วก็ทับรีดนมนะครับทับ รีด นมนะครับผม ทำไมไม่ได้ 1หรือเปล่า เอ้ยนี่นะครับก็จะทำการรีดนมให้เราแล้วนะครับผมโอ้โหโคตรเท่เลย มันก็จะทำการโหลดเวลาให้เรานะครับเราก็รอไปก่อนนะครับผมผมจะรีดสัก 2-3 รอบนะครับผมเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับผม เดี๋ยวทำอีกสัก1รอบนะครับผม ผมก็ไม่รู้นะครับว่ามันทำได้กี่ครั้งนะ โอ้โหดูดิครับตัวตุ๊กตาตัววัวนี่มันขยับด้วยนะครับผมก็ดูดีๆด้วย ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผมที่ลิ้นพันไปหน่อยนะครับก็พูด ไม่ค่อยสะดวกสักเท่าไหร่นะครับผมก็เพราะว่าไม่ได้ทำคลิปมา2วันเลยนะครับก็ลืมวิธีพูดไปแล้ว โอเคครับผมก็จะประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับได้มา เท่านี้ก็ถือว่าเยอะเหมือนกันนะให้ตรงนั้นมีแผงโซลาร์เซลล์ด้วย โอ้โหโคตรล้ำเลยนะครับผมดูดิ มีแผงโซลาร์เซลล์ด้วยนะครับอย่างเท่เลย เอาไว้รับพลังงานแสงอาทิตย์นะครับ โอ้โห แล้วก็ไปขายที่ตลาดเหรอ ตลาดนี่จะอยู่ตรงไหนเอ่ย ทับ GPS นะครับผม แล้วก็ค้นหาสถานที่หรือเปล่า แล้วก็อะไรต่อครับผม ตลาดเหรอมันจะมีหรือเปล่า ตลาดขายของนะครับนี่ตรงนี้หรือเปล่านะครับ ปึ๊บไม่ขึ้นเดี๋ยวทับ GPS อีกรอบนะครับ ตลาดขายของนะ มันไม่ขึ้นในแผนที่ครับผม เราต้องทำยังไงอ่ะ ปึ๊บ ตลาดอยู่ตรงไหนวะเดี๋ยวผมขอตะคลิปไปตอนไปถึงที่ตลาดเลยนะครับผมเดี๋ยวขอถามแอดมินแป๊บนึงนะครับ ก็โอเคครับผมตอนนี้แอดมินก็ได้พาเรามาถึงที่ตลาดแล้วนะครับผมก็จะอยู่ตรงนี้เลยนะครับผมตลาดเมืองชาไทยนะครับผมก็จะอยู่ตรงนี้เลยนะ ก็แอดมินก็พาเรามาแล้วนะครับก็ได้โทรตามแอดมินพามานะครับผมก็ผมไม่รู้นะก็ทับ GPS แล้วมันไม่ติดนะครับผมตรงนี้ก็จะมีสวดมนต์ด้วยนะครับตรงตลาดนะทับ PA ใช่ไหม P อะไรอ่ะ PRAY ทับ PRAY นะครับผม นี่นะครับก็สวดมนต์แล้วก็ได้ อะไรเนี่ยพิซซ่ามาจำนวน2ถาดนะครับผม ตรงนี้ก็จะเป็นพ่อค้าอะไรเนี่ยเดี๋ยวเราหาตัวหนังสือก่อน พ่อค้ารับซื้อ เกลือสำเร็จรูปนะครับ ก็ ตรงนี้ก็จะเป็นซื้ออะไรเดี๋ยวเราจะมาหาพ่อค้าขายพ่อค้ารับซื้อนมนะครับ พ่อค้ารับซื้อนมวัวนะครับก็จะอยู่ตรงนี้เลยกดกระโดดไปนะครับขายนมวัวนะผมก็กดขายไปเลย นี่ครับคุณมีนมวัวอยู่8กิโลนะครับก็ขายไปนะครับผม8นะ นี่กดตกลงไปนะครับก็ได้รับเงินมา280บาทนะครับผมก็ได้มาเยอะอยู่นะครับก็สำหรับเซิร์ฟ RP นะครับผม ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมสำหรับเซิร์ฟชาไทยนะครับ ก็สำหรับใครที่ต้องการจะเล่นเซิร์ฟนี้เดี๋ยวจะมีวิธีการสำรวจท้ายคลิปนะครับเดี๋ยวพาทุกคนไปดูกันเลย ก็สำหรับวิธีการสอนดาวน์โหลดเซิร์ฟ ChaThai นะครับก็จะ มีเว็บนะครับผมเว็บที่ผมทิ้งไว้ใต้ล่างคลิปนะครับก็จะเป็นเว็บตัวนี้เลยนะครับก็กดเข้ามานะครับ ก็จะมีอะไรให้เราดาวน์โหลดมากมายนะครับตัวนี้ก็จะเป็น APK ตัวเต็มนะครับแล้วก็ OBB แล้วก็ Data นะครับให้ทุกคนโหลดนะครับ แล้วก็มีอะไรเนี่ยอีกเยอะแยะเลยนะครับผม นี่ครับดูได้เลยนะครับแล้วก็มีตัวเกม PC ด้วยนะครับผม แล้วก็มี IP แจกด้วยนะครับ นี่นะครับ IP อยู่ด้านบนสุดเลยนะครับนี่ทุกคนอาจจะเห็นไหม ก็ประมาณนี้นะครับก็ให้ทุกคนโหลดมาเลยนะครับเดี๋ยวจะพาทุกคนไปดูแอปที่ต้องใช้นะครับผม แอปที่ต้องใช้ที่เราจะต้องโหลดก็จะมี ZAR Killer นะครับผมตัวสีเขียวนะ แล้วก็ ESFile นะครับผมตัวสีฟ้านะครับโหลดได้ที่ Google เท่านั้นนะครับตัวนี้โหลดที่ Play Store นะครับผม ก็ก่อนตอนแรกให้เรากดเข้าไปที่ Z นะครับผม ตัวสีเขียวนะครับ แล้วก็จะมาเข้าอยู่หน้านี้นะครับให้เรากดดาวน์โหลดนะครับ โอ้โหไฟล์เยอะมาก เดี๋ยวขอจัดการไฟล์แป๊บหนึ่งนะครับผม โอเคครับผมก็ได้ทำการย้ายไฟล์ที่เรียบร้อยนะครับผมกดเข้ามาที่ดาวน์โหลดเลย นี่ครับก็จะมี3ตัวนี้ครับให้เราโหลดก็จะเป็น APK ตัวเต็มนะครับผมแล้วก็ OBB นะครับแล้วก็ Data นะครับ3ตัวนั้นที่เขาแยกไว้ให้เลยนะครับผม ก็ ตอนแรกให้เรากดติดตั้ง APK ไปก่อนนะครับผมกด Open นะ แล้วก็กดติดตั้งไปนะครับก็รอสักครู่นะครับให้มันดาวน์โหลดจนเสร็จนะครับผม พูดอะไรก็ไม่รู้นะครับลิ้นพันไปหน่อยแล้วก็กดเสร็จสิ้นนะครับ แล้วก็ให้เราติ๊กไปที่ OBB ครั้งหนึ่งนะครับนี่นะครับ แล้วก็กดรูปดวงตานะครับผมวิวนะครับแล้วก็กดคัดลอกตัวนี้ไปเลย แล้วก็ไปที่ Android นะครับผมแล้วก็ไปที่ OBB นะครับแล้วก็วางไปนะครับ แล้วก็ให้เรารอสักครู่นะครับขอตัดคลิปตอนวางเสร็จเลยแล้วกันนะครับผม นี่นะผมก็ทำการวางเสร็จไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับนี่นะครับแล้วก็กดออกมานะครับผมแล้วก็เข้าดาวน์โหลดเหมือนเดิมนะครับแล้วก็กดไปที่ Data ครั้งหนึ่งนะครับแล้วก็กดดวงตาเหมือนเดิมแล้วก็กดคัดลอกไปนะครับ นี่เลยแล้วก็ไปที่ Android แล้วผมแล้วก็ Data นะแล้วก็กดวางนะครับผม โอเคครับผมตอนนี้เราก็ได้ทำการวาง Data เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ แล้วก็ให้เรากดออกจากแอปนี้ไปเลยนะครับผม แล้วก็ไปเข้าที่ ตัวสีฟ้านะครับผมนี่เลย ES File นะครับผม แล้วก็จะรอสักครู่นะครับก็จะทำการโหลดหน้าให้เรา นี่ครับอาจจะมีโฆษณาคั่นแต่ให้เรากดข้ามไปนะครับ แล้วก็จะมาเจอที่หน้านี้นะครับให้เราปัดไปทางขวานะครับผม นี่ครับก็จะเป็นหน้าต่างแบบนี้เลยให้เรากดไปที่ Android นะครับ Data นะครับแล้วก็หา com.rockstar นะครับนี่ แล้วก็ตรงนี้นะครับผม นี่ครับแล้วก็ SAMP นะครับตัวนี้นะครับที่ติ๊กให้ดู แล้วก็ตัวนี้นะครับผมอ่านไม่ออกนะเป็นภาษาอังกฤษ นี่นะครับก็แล้วก็เลือกไปที่ ES File แก้ไขบันทึกนะครับตัวนี้นะแล้วก็จะเป็นเสมอก็ได้นะครับหรือเวลานี้เท่านั้นก็ได้เดี๋ยวผมจะเลือกเป็นเวลานี้เท่านั้นนะครับผม นี่นะครับผมก็จะเป็นหน้าแบบนี้นะ แล้วก็ให้เรากดแก้ไขนะครับผม แล้วก็กด บรรทัดที่8นะครับ แล้วก็ลบสี่เหลี่ยมตรงคำว่า name ออกเลย แล้วก็ลบตัวนี้ออกให้หมดนะครับผมตัวนี้เลยนะครับ นี่นะครับผม แล้วก็ให้เราใส่ชื่อเราลงไปเลยนะครับ ผมก็จะตั้งเป็น GGK นะครับผม แล้วก็เกมเมอร์นะครับ แล้วก็กดบันทึกไปเลยนะครับผม นี่ก็จะขึ้นบันทึกแล้ว ก็ให้เราเข้าเกมได้เลยนะครับ นี่นะครับผมก็ทำการเข้ามาอยู่ในเกมนะครับ นี่ ก็กดอะไรไปให้เสร็จนะครับ แล้วก็กดไปตรงรูปคนนะครับ นี่ครับก็จะทำการโหลดให้เรานะครับ อาจจะโหลดนานหน่อยนะสำหรับคนที่เพิ่ง สมัครอะไรไปนะครับผม ก็ครั้งต่อไปอาจจะโหลดนะโหลดไวกว่านี้อยู่นะครับ ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับ พูด เลี่ยนพันๆไปหน่อยนะครับ นี่นะครับก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ นี่ก็จะขึ้นอะไรให้เรากรอกข้อมูลไปนะครับ นี่นะครับ แล้วก็ให้เราใส่รหัส password เราลงไปเลย แต่ผมได้ใส่ที่เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่นะครับ แล้วก็กดล็อกอินไปนะครับ ก็จะมาเข้าหน้านี้ แล้วก็กดจุดเกิดเด็กใหม่นะครับผม นี่ครับ กดปิดไปเลยนะครับ นี่เลยนะครับ ก็จะเหมือนที่เราเปิดคลิปตอนแรกเลย ก็คงจะมีประมาณนี้นะครับสำหรับเซิร์ฟ ChaThai OF LIFE นะครับผมก็ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ผมนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาทุกคนกันไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับผม บ๊ายบาย